สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการวัดน้ำหนักเป็นกรัมนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 128 แบบฝึกหัด 4.3 การวัดน้ำหนักเป็นกรัม ข้อ 1 โยงเส้นจับคู่เครื่องชั่งกับน้ำหนัก ข้อ 1 มีภาพมาให้นะคะ เราจะนับเพิ่ม 1 ขีด เท่ากับ 100 กรัม นิ้วชี้ที่เลข 0 ค่ะ ขยับมาทีละ 1 ขีดนะคะ100 กรัม 200 กรัม 300 กรัม 400 กรัม 500 กรัม 600 กรัม 700 กรัม 800 กรัม 900 กรัม 1,000 กรัม ชี้ที่เลข 1 คือ 1 กิโลกรัม 1 กิโลกรัม เท่ากับ 1,000 กรัม โยงเส้นจับคู่กับข้างหลังข้อที่ 2 นะคะ ข้อ 2 นับเพิ่มทีละ 100 กรัมนะคะ 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัมค่ะ ชี้ที่เลข 0 ค่ะ ขยับนิ้วมาทีละ 1 ขีดนะคะ 100 กรัม 200 กรัม 300 กรัม 400 กรัม 500 กรัม 5 ขีดเท่ากับ 500 กรัม คู่กับข้างหลังข้อที่ 4 ค่ะ ข้อ 3 นะคะ นิ้วชี้ที่เลข 0 ค่ะ นับเพิ่มทีละ 100 กรัมนะคะ 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม 100 กรัม 200 กรัม 300 กรัม 3 ขีดเท่ากับ 300 กรัม ข้อ 4 นะคะ ข้อ 3 โยงเส้นจับคู่กับข้างหลังข้อที่ 1 นะคะ ข้อ 4 นิ้วชี้ที่เลข 0 ค่ะ นับเพิ่มทีละ 100 100 200 300 400 500 600 700 อีกครึ่งหนึ่งก็คือ 50 700 บวก 50 ก็คือเท่าไหร่คะ 750 กรัม คู่กับข้างหลังข้อที่ 3 ค่ะ เราก็จะโยงเส้นจับคู่ได้ดังภาพนี้นะคะ ข้อ 1 คู่กับ 1,000 กรัม ข้อ 2 คู่กับ 500 กรัม ข้อ 3 คู่กับ 300 กรัม ข้อ 4 คู่กับ 750 กรัม เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการวัดน้ำหนักเป็นกรัมที่คุณครูผึ้งมีมาฝากในวันนี้ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ